โอ้ โอ้ สุดยอดจริง ว้าว ว้าว โอ้ ว้าว
ขอขอบคุณที่รับชมการแสดงระบำสายน้ำ แล้วพบกับรอบถัดไปในเวลา 21 นาฬิกา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ นี่ทุกคนเห็นอะไรไหมอยู่ข้างหลังน้องขวัญ นี่เลยนะคะทุกคนดู น้ำพุค่ะเปิดอีกแล้วค่ะทุกคนดู โอ้ สุดยอด สุดยอดทุกคน โอ้ โห สุดยอดมากทุกคน เดี๋ยวน้องขวัญจะไปฝั่งนู้นนะคะ โอ้ เราจะไปดูน้ำพุกันฝั่งนี้ โอ้นี่ก็เรือเต็มเลยนะคะทุกคน ว้าว โอ้ยดัง นี่นะคะทุกคน ว้าว น้องขวัญเห็นแล้วน้องขวัญอยากถ่ายรูปจัง โอ้ ว้าว สวยมาก ว้าว สวยจริงๆ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ โอ้ ค่ะทุกคน ว้าวว้าว เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำพุกันฝั่งนี้นะคะ ว้าว ละอองน้ำ ละอองน้ำไปเต็มเลย โอ้ โอ้ ดูนะคะทุกคน เยอะมาก สุดยอด สุดยอดเลย ดู มัน น้ำพุก็จะเป็นแบบละออง แล้วก็จะเป็นธงไทยนะคะทุกคน สุดยอด น้องขวัญเห็นแล้วแบบว่า มีความสุขแล้วก็หิวใจดูทุกคนดู โอ้โห โอ้โห สวยมาก สวยมาก สวยจริงๆ
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ ไอคอนสยามตอกย้ำจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครและประเทศไทย รังสรรค์การแสดงระบำสายน้ำผสมผสานแสงสีเสียงและมัลติมีเดีย ที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ The Iconic Multimedia Water Features ชุดใหม่สุดยิ่งใหญ่ตระการตา ภายใต้คอนเซ็ปต์ Empowering the Joy จุดประกายรอยยิ้มใหม่ด้วยกล่องดนตรีแห่งความสนุก หลอมรวมเอกลักษณ์ของ 3 เจเนอเรชันผสานความโดดเด่นแห่งจังหวะดนตรีที่หลากหลายอย่างลงตัว เนรมิตความมหัศจรรย์ในทุกวัน กับประสบการณ์ความบันเทิงระดับโลก เพื่อสร้างพลังความสุข ความมีชีวิตชีวาให้กับทุกท่านที่มาเยือนไอคอนสยาม
กำลังเริ่มนะคะ
Dear valued customers, to emphasize the tourism destination of Bangkok and Thailand, Icon Siam proudly present the iconic multimedia water features, the latest spectacular water show with the combination of light, color, sound, and multimedia,
กำลังเริ่มจะ เปิดน้ำพุนะคะทุกคน แบบว่า หรูหรา อลังการมากทุกคน ใครเห็นแล้ว แบบจนตะลึงแน่ๆบอกเลยว่าตะลึงมาก
which is the longest in Southeast Asia. Under the concept Empowering the Joy, Sparkling Smiles with a fun music box perfectly combines the outstanding of various musical rhythms to create magic every day with a world-class entertainment experience and expand happiness energy along the river path
ว้าว ยอด อุ้ย ดูอะไรเธอนะ ว้าว
คอนสยาม
มันคืออะไรอ่ะ
尊敬的客户，到达目的的暹罗天地，强调曼谷和泰国的旅游魅力的暹罗天地 The Iconic 多媒体声光水
คืออะไรทุกคน โอ้ มันคืออะไรอ่ะ
表演，是东南亚地区最少的喷泉。新概念 Empowering the Joy，
ว้าว
充满乐趣的大音乐，
อุ้ยสวยมากเลยทุกคนดู
融合三代，完美结合各种音乐节奏，地图书特点，每天创造魔法用娱乐，世界级的娱乐体验，
โอ้ โอ้ยมันคืออะไรอ่ะ
创造幸福活力。
มันคืออะไรทุกคน
来，暹罗天地参观。
โอ้ดู ว้าว สุดยอด โอ้ ว้าว โอ้ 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 สุดยอดทุกคน ว้าว ว้าว โอ้ ว้าว ทุกคนดู น้องขวัญตื่นเต้นมากเลย ว้าว โอ้ ว้าว โอ้ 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 ว้าว สุดยอด สนุกมากทุกคน
แสดงระบำสายน้ำ แล้วพบกับรอบถัดไปในเวลา 21 นาฬิกา ขอบคุณค่ะ It's our great pleasure to present the next show at 9 p.m. Thank you.
感谢大家观看多媒体灯光水影表演，下次晚上9点，谢谢。
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องขวัญก็จะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ